俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server 621 แล้วก็ 634 เช่นเดิมนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันที่ 118 นะฮะ ของเซิร์ฟ 621 น่าจะใช่นะ นี่ก็จำไม่เคยจะได้นะฮะ 118 นะครับ ของเซิร์ฟ 621 นะครับ แล้วก็ 634 ก็จะเป็นวันที่ 27 นะฮะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าก่อนอื่นนะครับ ก็จะมีซากุระขึ้นมานะฮะ ซากุระตรงนี้นะครับ ผมก็เพิ่งจะเข้ามาเหมือนกันนะฮะ ก็ มา เล่นกิจกรรมตรงนี้นะครับ ตรงเอ้ยเมื่อไหร่จะคุยเสร็จ เนี่ยสวนซากุระนะครับ มีมาก็ต่อสู้ได้เรื่อยๆเลยนะ จนผ่าน อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นทั้งหมดนะครับ ส่วนภารกิจที่เขาให้ทำก็จะเป็นซื้อกำลังใน market 2 ครั้งนะครับ แล้วก็สะสมของขวัญซากุระ10 ครั้ง แล้วก็ท้าทายเอาชนะบอส1 ครั้งนะครับ นี่ภารกิจรายวันนะ ส่วนภารกิจ กิจกรรมทั่วไปก็จะเป็น login วันที่2นะครับ ผ่านด่านทั่วไป1 แล้วก็สะสมเปิดของขวัญซากุระ5 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้สวนซากุระ1จุดนะครับ ที่จะให้ โมจิเขาเรียกว่าโมจิหรือเปล่า คุกกี้ซากุระนะฮะ ก็จะเป็นคุกกี้ซากุระตรงนี้นะฮะ เขาจะให้มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาให้อะไรนะเดี๋ยวดูก่อน นี่นะฮะให้ตัวฝึกฝนซากุระนะครับ เราลงจากตรงนี้เสร็จปุ๊บถึงระดับยากสุดแล้วก็เราก็ เอาตั๋วมาฝึกตรงนี้ต่อนะครับ แล้วเราก็จะได้ตรงนี้ซากุระมานะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราได้นะฝึกฝนซากุระเสร็จเราจะได้ซากุระมานะครับ เอาซากุระมาแลกกับของขวัญชมซากุระนะครับ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งของขวัญทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ให้ดูกันนะ อันนี้จะเป็นฮอทดอกนะครับชั้นที่2ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ ก็ของ มีตั๋วอัญเชิญเทคนิค2อันนะครับ โอ้โห เหนียวจัง เหนียวไก่ นะฮะชั้นแรกยังดูน่าค้นหามากกว่าเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ชั้นที่3นะครับสปาเกตตี้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ชั้นที่4นี่ดูไม่ออกนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายเป็นไก่ทอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะนี่ฮะ โอเค แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะฮะสมุดเที่ยวชมซากุระนะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับจะเป็นการใช้กระป๋องม่วงนะครับ ใช้กระป๋องม่วงสะสมนะครับ ทั้งหมด 2,500 กระป๋องม่วงนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะใช้ถึงหรือเปล่านะฮะ ซึ่งเอา skin ของ ยูกาตารายซากุระนะครับ ของโซนิกนะครับ ไม่รู้ร่างไหนเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะฮะ น่าจะเป็นร่างแรกนะครับ ของร่างแรก ไม่น่าจะใช่ร่างนี้นะฮะ น่าจะเป็นร่างมีหรือเปล่า ดูก่อนนะฮะสักครู่นะเพื่อนๆ ไหนอะ ไปดูในนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ตัว SSR นะครับ นี่ มีหรือเปล่า คอสตูม นี่นะฮะ เป็นร่างนี้นะฮะ ประเด็นคือไม่มีร่างแรกครับ ผมก็เลยไม่ได้สนใจนะฮะ <laughs> โอเค ก็กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรามาอัปเดตพลังกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ อันดับพลังอยู่ที่ 57 นะครับ 14,450,000 นะครับ ผ่านด่านอยู่ที่ 20 นะครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ 57 ครับ กิลอยู่อันดับ 3 นะฮะ พลังของผมที่จะเคลื่อนขึ้นได้เยอะก็จะเป็นพวก เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันนะฮะ ลานประลองน่าจะโดนตบไปตบมาอยู่ที่ 50 นะครับ เพราะตอนนี้มันมี ราชาเข้ามานะครับ แล้วคอผมเป็นคอเด็กเวล1นะครับ ก็โดนตบไปตบมาก็อยู่ที่ 50 นะครับ แล้วก็ดูเรียลไทม์ตอนนี้ แต้มอยู่ที่ 1,096 นะครับ ก็เล่นเอาเพชรเฉยๆนะ โอเค ส่วนเขตศึกนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปลงนะครับ ไม่มีเวลาเล่นเลยช่วงนี้นะฮะ แล้วไปดูอะไรต่อนะเมื่อกี้ลืม อ๋อดูตรงนี้นะฮะ พลังนะครับของผมที่จะขึ้นได้ รวดเร็วนะฮะ ก็จะเป็นตรงอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตรงทักษะนะครับที่จะ เพิ่มเยอะนะฮะ ซึ่งผมตอนนี้ผมก็ยังไม่มี การอัพดาวที่มากพอนะครับ ที่จะมาอัพให้ราชานะครับ นี่เลยขนาดจักรพรรดิเด็กผมก็ยังไม่มี <laughs> อัพเลยนะฮะเนี่ยมีอัพแค่หน้าแรกนะครับ หน้า2คือ ยังไม่มีตัวไหนได้อัพเลยนะครับ พลังของผมมันก็เลยขึ้นช้านะเพื่อนๆแล้วก็ส่วนกลยุทธ์เนี่ย กลยุทธ์นี้ก็สำคัญนะครับ คือกลยุทธ์ผมเนี่ย ผมเปลี่ยนของปีศาจเนี่ย มาใส่เลือดเย็นนะครับ เพื่อที่จะให้ราชาผมได้ต่อยหมัดที่2นะ หมัดที่2ใน turn แรกนะครับ เพราะว่าหมัดแรกอ่ะมัน ถ้าเจอคนที่ไม่ได้ใช้โล่เด็กอ่ะ มันก็จะหายไปเลยนะครับ แค่โดยการไล่โจมตีธรรมดานะครับ ดูอย่างคนนี้แล้วกันนะ ขออนุญาตนะฮะ แค่โดนไล่โจมตีเท่านั้นนะครับ แต่โซนิกเขาก็ไวกว่านะ มาถึงก็โดน burn โล่ไปก่อนแล้วอะ โดน burn โล่ไปก่อนแล้วคือแบบติดอมตะกันหมดแล้วของ G4 อ่ะ <laughs> ยังไม่ทันได้ต่อยเลยจะตายหมดแล้วนะฮะ นี่คือถ้าไม่มีคอเด็กก็จะเป็นสภาพนี้นะฮะ โดนแต่ G4 แล้วนะฮะ อันนี้คือต่อยติดโล่นะเพื่อนๆผมขอข้ามแล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้า มันรับ damage ไม่ไหวหรอกเพราะเราพลังต่างกันเกินนะครับ พลังผมก็ไม่ได้เยอะดูดิ เห็นไหม ดูกิวผมดิ ขึ้นไป 20 ล้านกันหมดแล้วนะฮะ ก็จะมี14 15 ล้านก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ส่วนมากจะไป 20 ล้านกันหมดแล้ว พวกที่ เขาเติมเยอะๆนะฮะ อย่างหัวกิวเนี่ยก็มีกระบองเหล็กนะครับ เขาไม่ได้ใส่ G4 เข้ามานะ เขาน่าจะไม่มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็กระสอบทรายโน1นะครับ ก็มีกระบองเหล็กเหมือนกัน นี่ก็มีกระบองเหล็กมีโซนิกเลย เห็นไหม ซึ่ง ผมก็พลัง กำลังตามเขาอยู่นะ <laughs> กำลังตามเขาอยู่อันนี้ยิ่งหนักเลยฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมน่าจะสู้คนนี้ไหวนะ เนี่ย ไม่น่าจะโดน G4 เผาตายใน turn แรกนะฮะ ไม่ตายนะครับ ไม่ตายเพราะว่ามียุงช่วยรับ damage อยู่นะ จริงๆแล้วอ่ะ ตอนนี้ในคอต้องมีคอเด็กนะครับ แล้วก็มีราชา มี Mosquito Girl นะครับ จะทำให้เราถึกมากนะฮะ นี่ ตุ้ม ต่อยไปเนี่ย นี่แค่ไล่โจมตีนะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้ active เลย ก็คือหายไปแล้ว1ตัวนะฮะ คือหมัดที่2ก็จะเบานะ <laughs> เพราะว่าเขาหายไปแล้วตัวนึงเนี่ยนะ คือถ้าใส่ใหม่เนี่ยคือ หายไปแน่ๆ เพราะเรามี G4 ไง สงสัยต้องสลับของ G4 มาใส่ราชาแล้วมั้ง ต่อย2ตัวเท่าไหร่เนี่ย เบาจัง <laughs> มันต้องต่อย6ตัวนะเพื่อนๆ มันถึงจะแรงนะครับ ตัวเนี้ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ผมก็น่าจะชนะแหละ หรือว่าแพ้ ชนะนะฮะ ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ในเซิร์ฟ621นะ โอเค ก็ของก็ไม่มีอะไรให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยมาลงทีหลังนะ ไม่มีอะไรเลย การอัพดาวก็ไม่พอนะฮะ ดอง เปิดไปหมดแล้วก็ไม่พอใช้นะครับ โอเค เราตัดไปที่เซิร์ฟ634แล้วกันนะฮะ โอเคฮะ เข้ามาถึงก็วิดพื้นเลยนะฮะ <laughs> โอเค เราตัดมาที่เซิร์ฟ634นะครับ วันที่เท่าไหร่นะ ลืมอีกแล้ว น่าจะเป็นวันที่27นะครับ27 27ก็เราจะมาอัปเดตพลังนะครับ เพราะว่าซึ่งกิจกรรมเราก็คุยไปแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะ อันดับพลังอยู่ที่292ครับ 1,033,000 ครับ พันนั้นอยู่ที่105ครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่204ครับ ตอนนี้อันดับก็ได้ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ แล้วก็กิวอยู่อันดับที่12ครับ ก็เล่นเรื่อยๆนะครับ เล่นเรื่อยๆ เล่นไม่ได้แข่งกับใครนะครับ แข่งกับลูกกิวครับว่าลูกกิวจะอยู่กันครบหรือว่าจะบิดกันก่อนนะฮะ แต่ก็ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ คิดว่า1วันอีกา594มะม่วงกวนเนี่ยโรบิน ผมก็ไม่อยากจะแบบให้คนแบบไม่ออนนะ เพราะว่า แบบถ้าคนมันไม่ออนเยอะเนี่ย มันจะทำให้คนที่เล่นอยู่มัน ไม่ค่อยมีกำลังใจในการเล่นนะ เพราะว่ามันเห็นแล้วมันหดหู่ไง แบบเฮ้ยเขาไม่ออนกันเลยนะ เขาก็น่าจะบิดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ออนก็ออกดีกว่านะฮะ <laughs> ออกไปเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าคนที่เล่นอยู่เขาแบบเขาจะได้ไม่ต้องหดหู่นะครับว่า กิวเราบิดกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องย้ายไปกิวอื่นเนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าผมก็เล่นเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็อยากจะให้อยู่ ช่วยทำ <laughs> ช่วยทำภารกิจหน่อยนะฮะ ช่วยทำภารกิจกันนิดนึง โอเค แล้วก็ ลาบลองก็สู้ใครไม่ค่อยไหวเหมือนเซิร์ฟ <laughs> 621 นะฮะ 277 ครับ ดู real time นะฮะแต้มอยู่ที่758ครับดองตอนนี้จะเป็นการดองที่ถูกต้องนะครับตัวนี้ คือจะดองเดียวเดี๋ยวดองรอยาวๆนะฮะ ส่วนตรงนี้ผมไม่สนใจเลยนะผมปล่อยผ่านเลย เพราะผมมีครบหมดแล้วนะฮะผมปล่อยผ่านเลยนะฮะ ผมไม่เอานะเพราะผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วไงพวกเนี้ย มันเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ด้วย ส่วนที่ผมแลกมาผมก็แลกมาแล้วนะ ตรงนี้นะครับแลกมาครั้งเดียวพอ นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปหาในอนาคตเอานะฮะ ส่วนตรงนี้เราก็มารับของฟรีหน่อยนะฮะ ผมรอตรงนี้นะฮะนี่ ตรงนี้ต้องดองนะครับดองเพื่อเอาตัวนี้นะ พลังจะได้ตามเขาทันนะเพื่อนๆ อย่าไปแลกตั๋วม่วงนะ แลกตรงนี้นะครับเกาะอมตะเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำว่าเกาะอมตะเท่านั้นนะครับที่จะต้องแลกนะครับ ไอเนี้ย อันนี้เลเวล7ก็จริงนะแต่ถ้าเรา หาของมาดันได้เรื่อยๆมันก็ เราลงดันทุกวันน่ะมันก็ได้อยู่แล้วนะเพื่อนๆของสำคัญคือตรงนี้นะครับไม่งั้นพลังตามเขาเหมือนเซิร์ฟ621นะที่ผมพลังตามเขาแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะ ปกติแล้วเจอสายเติมอ่ะ ถ้าเติมไม่หนักใช่ไหมถ้าเติมเอาแค่ support เนี่ย ถ้าเป็นตี้ถ้าเติม support มันก็แบบ พลังเขาก็จะทิ้งห่างเราอยู่แล้วไง เพราะ support มันแบบมันให้อะไรเยอะมากนะเพื่อนๆไหนนี่ เนี่ยดูของ support คือเขาให้มาเยอะมากนะ แต่เราสายฟรีอ่ะเราก็ได้อยู่แล้วไงได้นิดๆหน่อยๆนะเราไม่ได้เยอะอย่างของเขานะ เนี่ยอย่างของทองเนี่ย ในอนาคตเราก็ตามทันนะเพื่อนๆของทองอ่ะแต่เขาจะได้ตรงส่วนอาวุธ3ดาวมา แต่ละตัวนะแล้วก็อัพตัว SSR ที่มีอยู่ตอนนี้ไวขึ้นนะฮะ ในช่วงต้นเซิร์ฟนะครับพลังเขาจะดีตรงช่วงต้นเซิร์ฟนะเพื่อนๆ เนี่ย พวกเนี้ย <coughs> แล้วก็เงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ยก็จะมีเนี่ย ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็มีแค่นี้ในการอัปเดตนะครับส่วน เช็คชื่อขอพรอย่าลืมนะฮะ ก็ใกล้ละ ใกล้จะจบละ quest นี้กิจกรรมนี้นะฮะชอบมากนะฮะ <laughs> ของฟรี ส่วน ตัวม่วงก็ยังไม่ได้ตัวอะไรดีๆเลย ผมเปิดมาเนี่ย จะการันตีอยู่แล้วนะเห็นไหม63แล้ว ผมยังไม่ได้อะไรดีๆเลยนะฮะ ผมเลือกเป็น ตัวนี้นะฮะ อัศวินจักรกลนะครับ เพราะว่าผมต้องการตัวคอนะฮะเพราะผมคิดว่าผมคงแบบเปิดไม่ได้ จักรพรรดิเด็กแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ เพราะตอนนี้ผมมีตัวดำอยู่ที่ รวมทั้งหมดแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณ120กว่าใบนะฮะ ก็ประมาณนี้ แต่ผมก็จะเปิดนะ แต่ผมก็จะเปิดนะ เปิดแล้วก็ ถ้าเปิดไม่ได้เราเป็นกระสอบแน่นอน 100% นะฮะ แต่ถ้าเปิดได้เราก็อาจจะเฉิดนะ คิดหนักเลยทีนี้ <laughs> สถานี supply พัสดุการ์ดนะฮะ เปิดอีก3ครั้ง โอเค หาเปิดอีก3ครั้งแล้วกันนะฮะ เพื่อราชาซีฟู้ดของเรานะ 3ครั้งครับ 3ครั้งครับพี่ ยืนยันการซื้อไป มาด้วย ผมมี rate up rate up เหมือนมันไม่ up ให้ผมเลย เอาจริง ไม่ออกทีละอัน หรือจะเชื่อ โอเค rune เพราะผมก็เริ่มประกอบแล้วนะ เดี๋ยวประมาณเลเวลเท่าไหร่เอ่ย ไม่รู้เลเวลเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นมา ให้ drop นะ ประมาณเลเวล100ป่ะ ผมมีราชาไง แป๊บๆมันก็ผ่านไปแล้วแหละ เพราะว่า มันไม่ต้องรอเขาสวนอะ เราเปิดก่อนนะเราได้เปรียบอะ หมัดเดียวหายเลย ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ใช่อมตะนะ โหลงดันนี่อย่างมันเลยบอกเลย แต่ถ้าตีบอสก็ไก่แจ้นะฮะ แต่ถ้าลงดันก็เป็นแบบตัวบั๊กเลยอะ ดูดิ <laughs> ผมยังชอบอะ ผมว่าเปิดมาผมคุ้มนะ คนอื่นไม่รู้คุ้มหรือเปล่า แต่ผมคุ้มไง ผมเล่นสาย PVE ไง แล้วผมสายดองอะ เล่นเรื่อยๆนะครับ อย่าไป ถ้าเราเล่นสายฟรีอะ เราไปแข่งกับพวกสายเติมอะ มันบั่นทอนชีวิต ทำให้เราท้อ และ เล่นยาก เครียด ทุกวันนี้ใช้ชีวิตก็เครียดอยู่แล้วนะฮะ อย่าไปเครียดกับเกมเลย เล่นเอาสนุกนะครับเพื่อนๆ โอเค วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะ ผมก็ลงให้เพื่อนดูนะ ลงเรื่อยๆ ถึงคนจะดูไม่ดูก็ผมก็ลงแหละ <laughs> เนี่ยมีมาให้ซื้อเลยเนี่ย โอ้โห ไม่น่ารีบเลย 24 ชั่วโมง จะหาเพชรทันไหมเนี่ย ไม่มีเพชรด้วยเสียดายจัง โอเคฮะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดนู่นกดนี่กดนั่นให้ผมด้วยนะฮะ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมากๆเลย วันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย